โรงเรียนบ้านคำจันภาษานเตนุสรตั้งอยู่หมู่ที่6บ้านคำจันทราตับนวนบัวเงินอำเภอหนองพองจังหวัดขอนแกน่นหมู่บ้านในเขตบริการมีทั้งหมด5หมู่บ้านบริหารงานโดยนางสาวสุธามาศทรงฤดีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำจันปภาษานเตนุสอมีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น9คนจำนวนนักเรียน86คนการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านคำจันปาสานเตนุสอนใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมโดยมีภาคีเครือข่ายเข้ามาคือบ้านวัดโรงเรียนจากเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกันดังกล่าวโรงเรียนบ้านคำจันปาสารนเตนุสอนได้นำมาเป็นหลักยึดในการดำเนินการบริหารงานการบริหารงานวิชาการโรงเรียนบ้านคำจันปาสารนเตนุสอน จัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญให้เกิดการพัฒนาทางทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาควบคู่กับการจัดจิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมเน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์และหลักปรัชญ,ญาเศรษฐกิจพอเพียงเน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีสารสนเทศ ทัากษะการดำเนินชีวิตมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมให้นักเรียนรู้สักรรักษาสุขภาพอนามัยและจิจกรรมเสริมสร้างคุณค่าด้านกีฬาดนตรีและศิละปะทั้งในและนอกสถานศึกษาสร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนในการอนุรักษ์ภาษาไทยศิละปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีภูมิปัญญาไทยทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแบบอองงวัสดีค่ะดิฉันนางวิมลทรน,นาก้อนทองข้าราชการครูโรงเรียนบ้านคำจันทร์ภาษานาเตนุสอนกลุ่มโรงเรียนบัวงเงินพังพุยตำบลบัวงเงินอำเภอนํำพองจังหวัดขอนแก่นสังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต4ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศเบสแพทิสตการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนด้านมารยัทไทย ระดับชั้นปฐมศึกษาค่ะโรงเรียนบ้านคำจันปาสานเดชมุสอนเป็นโรงเรียนวิถีพุทธโรงเรียนคุณธรรมได้จัดทำหลักสูตรที่มุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนสถานศึกษาพอเพียงคํำขวัญของโรงเรียนคุณธรรมนำความรู้ผู้เทคโนโลยีมีประชาธิปไตย และอัตลักษณ์ของโรงเรียนว่ายสวย 2. จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจและเห็นคุณค่าของมารยาทไทยอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ 2. เพื่อสร้างต้นแบบของนผู้เรียนที่มีมารยาทดีให้เป็นแบบอย่างแก่ผู้อื่นในสังคม 3. เพื่อให้ผู้เรียนนำมารยาไไยยนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมผลการดำเนินการผลสัมฤทธิ์ประโยชน์ที่ได้รับจากการติดตามผลการดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนได้มารยาไไยยระดับชั้นประถมศึกษาครูนักเรียนผู้ปกครองชุมชนมีความพึงพอใจในการเข้าร่วมกิจกรรม ผู้เรียนมีพฤติกรรมสุภาพเรียบร้อยอ่อนโยนกิริยามารยาทอ่อนล้นอมอมตนและไหว้สวยได้รับคำชมเชยจากผู้ปกครองและชุมชน4.1นักเรียนมีระดับความพอใจในการเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนได้มารยาทไทยระดับประถมศึกษาคิดเป็นร้อยละ80รางวัลที่ได้รับระดับชาติ 3.1ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองการแข่งขันประกวดมารยาท h a ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1-3งถึงางานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่69ปีการศึกษา2562จังหวัดศรีสะเกด3.2ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองการแข่งขันประกวดมารยาไทย i ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1-3งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่68 มีการศึกษา2561จังหวัดบุรีรัมยา3 3ครูผู้ฝึกสอนรางวัลระดับเหรียนทองการประกวดมารยาไไยยระดับชั้นประถมศึกษาไปที่1นงานศิละปฮะหัตกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่69ปมีการศึกษา2562นาณจังหวัดศรีสะเกษ